เคสมีเสียงดังในหู กรดไหลย้อน ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดคอบ่าไหล่ แสบหน้าอก รักษาอย่างไรให้หายนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสโรคเสียงดังในหูนะครับ เคสนี้ก็ได้มาปรึกษา Mor-A แล้วก็ตัดสินใจทำการรักษาเป็นคนไข้ของ Mor-A นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็เป็นคุณผู้ชายนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะอายุสัก 30 กว่าๆนะครับ แต่ก็มีเสียงดังในหูนะฮะ เรื่องของเส้นประสาทหูเสื่อมหรือโรคเสียงดังในหูนะครับ มันเสื่อมตามอายุนะครับ อันนี้ไม่จริงนะครับ เท่าที่ผมเจอมานะครับ โรคเสียงดังหูเนี้ยเกิดได้ใน ตั้งแต่ในเด็กเลยนะครับ ทุกช่วงอายุเลยนะครับ ไม่ต้องรอ 60-70 ถึง เป็น โรค เส้นประสาทหูเสื่อมหรือโรคเสียงดังในหูนะครับ มันเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่เคสนี้นะครับ คุณผู้ชายท่านนี้นะฮะน้องคุณผู้ชายท่านนี้นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่ แต่เป็นคนไข้ที่หมอสั่งได้นะครับ หมอสั่งได้ก็คือว่าหมอแนะนำอะไรได้นะครับ น้องคนไข้ท่านนี้นะฮะไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับทำตามครับผมครับผมครับผมนะฮะ ทานปลานะครับคุณหมอนิงบอกว่าแนะนำให้ทานปลาเป็นหลักเลยปลาทับทิมกับผักนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าอยากหายไวนะครับ ไม่ต้องทานข้าวก็ได้ เน้นทานกับข้าวให้อิ่มแล้วก็ออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ผลปรากฏว่านะฮะแค่ประมาณ20 วันนะครับ20 วันนะฮะตัวอาการกรดไหลย้อนนี่มันหายไปเลยนะครับ หายไปเลยนะกรดไหลย้อนหายไปเลยกัน อาการแสบอกการปวดคอบ่าไหล่ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเลย เสียงในหูก็ค่อยเบาลงเบาลงนะครับ ในช่วงยาชุดปรับสมดุลแค่ประมาณ 30-35 วัน เสียงดังในหูเนี่ยเริ่มสงบลงเยอะมากแล้วครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ก็ทานยาชุดฟื้นฟูต่อมานะครับนะฮะผมเองถึงย้ำเสมอนะครับว่าโรคเสียงดังในหูเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองกันก็คือเป็นโรคเส้นผมบังภูเขานะครับ ในทางแม้ว่าในทางการแพทย์แผนปัจจุบันคุณหมอจะพยายามเต็มที่แล้ว แต่นะครับสำหรับแนวทางของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้น ก็ขอยืนยันนะครับว่าโรคเสียงดังในหูนี้มันรักษาได้ให้หายได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าติดตามไลฟ์ Mor-A มาตลอดนะครับ โรคเสียงดังหูนี้มันก็คือเป็นปลายทางหรือเป็น หรือเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่ารูมาตอยด์ SLE นั่นเองนะครับในไลฟ์นี้ผมก็จะมาพูดให้ท่านฟังนะครับว่า โรคเสียงดังในหูนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรรวมถึงว่ากรดไหลย้อนปวดตามเนื้อตามตัวปวดคอบ่าไหล่แสบหน้าอกนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและมันสัมพันธ์กันได้อย่างไรนะครับเคสนี้นะฮะก็ถ้าเราดูผลเลือดนะครับเลือดค่อนข้างจางแต่ไขมันในเลือดค่อนข้างจะปิ่มสูงนะครับ นะฮะเป็นเวลานานติดต่อกันแม้ว่าเคสเนี้ยนะครับค่อนข้างจะออกกำลังกายแต่ถ้าเราไปดูตัวค่าเลือดมักจะมีภาวะเลือดค่อนข้างจางแต่ไขมันค่อนข้างสูงนะครับเคสนี้ก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยชอบทานข้าว เยอะทานแป้งเยอะนะครับแม้ว่าจะออกกำลังกายแข็งแรงแต่อยู่ดีวันหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าอะไรร่างกายมันขาดสมดุลมันเสียสมดุลนั่นเองนะครับเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายของเรานั้นมีเลือดค่อนข้างจางหรือเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันแล้วก็ไขมันค่อนข้างจะเริ่มปิ่มสูงนะฮะ มันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาโดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อใดก็ตามที่ภูมิ ของเรานะครับมันเริ่มทำงานผิดเพี้ยนนะฮะขึ้นมานะครับมันจะส่งผลให้ ตัวภูมิในร่างกายของนั้นกลับมาทำลายตัวเราเองนะครับทำลายกล้ามเนื้อข้อต่อ สิ่งที่มันตามมาก็คือมันจะปวดตามเนื้อตามตัวมันจะปวดคอบ่าไหล่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเวลาภูมิของเรานั้นทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อเขาจะเกิดการอักเสบเกิดการปวดขึ้นมานะครับ พวกปวดตามร่างกายคอบ่าไหล่นะครับมันจะเป็นปกติของโรคมันเลยค่อยๆเป็นไปหายหายมาเรื่อยๆนะครับในภาวะนี้ผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลหรือร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรค รูมาตอยด์นะครับนะถ้าภูมิของเรานะครับมันทำลายตัวผิวหนังและระบบอวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตหัวใจนะครับรวมถึง โครงสร้าง หูของเรานะครับผมเองจะเรียกว่า ภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลที่มีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงนะครับเป็นโรคพุ่มพวงนะครับ เวลาที่ภูมิในร่างกาย เวลาภูมินะครับทำลาย ร่างกายของเรานั้นสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิดการอักเสบภายในหรือเกิดความร้อนขึ้นมานะครับเกิดความร้อนขึ้นมาในร่างกายของเรานะเหมือน มันจะเป็นไข้ต่ำๆนะครับเป็นไข้ต่ำๆนะฮะโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิดภาวะกระหายน้ำนะครับกระหายน้ำปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปแต่ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับหลายท่านเลยที่ มีปัญหาก็คือมีปัญหาเรื่องท้องผูกตามมาเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราดื่มน้ำเข้าไปน้ำส่วนใหญ่จะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเราแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะ นะฮะแต่น้ำเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วเพียงพอก็เกิดการท้องผูกนั่นเองนะครับ เวลาที่เรา ทานนะครับดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่พอมันจะเกิดร้อนในบ่อยๆนะครับร้อนในบ่อยเกิดแผลในปากบ่อยนะครับ อาหารที่มีรสเผ็ดจัดนะครับเมื่อก่อนที่เราทานได้พริกขิงข่าตะไคร้นะครับพวกพริกไทยพวกกระชายอาหารเครื่องเทศที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับ เราเคยทานได้แต่พอร่างกายของเราเริ่มเสียสมดุลแล้วนะครับเราจะทานอาหารเหล่านั้นทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับเคยทานเผ็ดได้ แต่ปัจจุบันนั้นมันจะทานเผ็ดได้น้อยลงนะครับมันเป็นนกลไกของธรรมชาตินั่นเองนะครับมันก็จะเกิดการอักเสบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมานะครับ แล้วนะครับ แล้วมันไปส่งผลอะไรให้เกิดเสียงดังในหูล่ะคุณหมอนะครับตัวโครงสร้างหูของเรานั้นนะครับโครงสร้างหูของเรานั้นประกอบด้วยนะครับกระดูกหูชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลอดเลือดเส้นประสาทรวมถึงเซลล์สมองของเรานะฮะเมื่อไหร่ที่เลือดเราจางนะครับสารอาหารต่างๆที่อยู่ในน้ำเลือดของเรานั้นก็ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนั้นไม่ดีไม่เพียงพอเหมือนเดิมนะครับแล้วนะฮะตัว ในทุกระบบอวัยวะของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกหูหลอดเลือดเส้นประสาทรวมถึงหลอดเลือดที่ไปเลี้ยง นะครับระบบของเรารวมถึงไปเลี้ยงตัวเซลล์สมองของเรานั้นพอไขมันในเลือดของเราสูงมันก็ทำให้ทางเดินเลือดของ เรานั้นแคบลงแคบลงและ อาจจะเกิดในเรื่องของการสะสมไขมันก้อนเล็กที่เรียกว่ารูมาตอยด์โนดเป็นลักษณะของเนื้องอกที่ในเซลล์สมองของเราหรือในเซลล์เส้นประสาทหูของเรานะครับในโครงสร้างหูของเรานั้นมันก็จะค่อยเกิดขึ้นมานะครับแล้วประกอบกับอะไรประกอบกับร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ SLE หรือภาวะที่ร่างกายเสียสมดุลนะครับร่างกายภายในของเรานั้นเกิดการอักเสบทุกอวัยวะเลยรวมถึงตัวโครงสร้างหูของเรามันก็เลยทำให้การทำงานของ โครงสร้างหูของเรานั้นเกิดความผิดปกติมันก็เลยเกิดเสียงดังขึ้นมานะครับจากไขมันสูงเลือดจางนะแล้วก็เกิดการอักเสบภายในขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมานะครับจนมันเกิด ทำงานผิดปกตินะครับทำให้มีเสียงอื้อนะครับเสียงอื้อหูอื้อนะครับ แล้วก็มีเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นเสียงเจเล็กเสียงทุกอย่างนะครับมันมาพร้อมๆกันนะครับมันก็เลยทำให้การทำงานของหูของเรานั้นผิดปกติขึ้นมานะครับแล้ว มันเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับจากที่เรามีไขมันในเลือดค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับไขมันก็ไปแทรกอยู่ตามตัวเซลล์ของตับของเรานะครับตับของเราก็มีหน้าที่ผลิตน้ำย่อยน้ำดีออกมาย่อยอาหารแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันเลือดของเราเริ่มสูงมันไปแทรกอยู่ในเซลล์ของตับของเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เซลล์ของตับของเรานั้น ผลิตน้ำย่อยน้ำดีออกมาไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการย่อยอาหารมันก็เกิดการอืดเกิดลมเกิดการอืดขึ้นมานะครับก็เลยเป็นที่มาของกรดไหลย้อนนะฮะการปวดเมื่อยตามร่างกายส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากลมจะเกิดจากแก๊สในท้องเรานั้นแผ่ออกไปนะครับ มันจะเกิดการ ปวดเมื่อยตามร่างกายของเรานะครับการปวดเมื่อยตามร่างกายของเรานั้นก็มีมาจากตัว ภาวะแพ้ภูมิตัวเองที่เรียกว่ารูมาตอยด์รวมถึงตัวระบบแก๊สในร่างกายของเรานะครับการแสบอกต่างๆมันก็ตามมานะครับอันนี้ก็คือที่มาของการเกิดโรคเสียงดังหูรวมถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนขึ้นมานะครับผมเองคนที่มาปรึกษาโดยส่วนใหญ่เลยนะครับหลายท่านเลยกลุ่มหนึ่งเลยก็ว่าได้เสียงดังในหูนั้นจะมาพร้อมกับกรดไหลย้อนหรือเป็นกรดไหลย้อนมาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็น เสียงดังในหูนะครับ <coughs> มัน เป็นสิ่งที่มันต่อเนื่องกันนะครับมันค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับนะฮะ นอกจากตัวภาวะนะครับเลือดค่อนข้างจางไขมันค่อนข้างสูงแล้วนะ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเราอาจจะไม่ทราบกันนะครับก็คือปัจจัยเร่งที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับอักเสบเพิ่มขึ้นนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมรักษามายาวนาน16ปี17ปีนี้นะครับก็พบว่าปัจจัยเร่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนะฮะอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในเห็ดเบเกอรี่ธัญพืชเป็นต้นค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วอาหารแสลงเหล่านี้เป็นอาหารที่เรานั้นทานประจำแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับทานประจำแบบเราไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะครับนะฮะอาหารแสลงนั้นเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับมันเป็นกฎธรรมชาติเราจะรู้ หรือไม่รู้เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่ธรรมชาติก็คือธรรมชาติเขาก็ไปเร่งให้ร่างกายของเรานั้นอักเสบตลอดเวลาขึ้นมานะครับอาหารแสลงคำหนึ่งก็มีผลต่อทำให้เกิดเสียงดังในหูตามมามากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยที่ไม่มีวันหายเลยไม่มีทางหายเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับเราต้องเรียนรู้ว่าเราทานอะไรได้บ้างนะครับเป็นแนวทางที่ ทำให้เรานั้นมีอาการดีขึ้นได้แน่นอนนะครับสิ่งที่เราทานได้เลยก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดงนะครับอย่าเอาหมูติดมันนะฮะหมูสับได้บ้างนะครับเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะฮะเป็น ถ้าเป็นเต้าหู้แบบก้อนสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวหรือเป็นแพ็คที่แช่น้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นนะครับเราอย่าไปทานนะครับมันแสลงนะฮะเต้าหู้เป็นแผ่นเขาก็ตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูแต่นะครับ เท่าที่ประสบการณ์หมอในการรักษาคนไข้มาถ้าอยากหายไวนะครับให้เน้นทานปลาช่อนกับปลาทับทิมเท่านั้นนะครับเน้นทานปลาช่อนกับปลาทับทิมเท่านั้นหรือนะครับมื้อนึงอาจจะเป็นหมูมื้อเที่ยงมื้อเย็นขอให้เป็นปลาทับทิมนะครับอันนี้คือหน้างานจริงเป็นแบบนี้นะฮะ โปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ครับให้ทานในสัดส่วน 60-70% นะครับ 60-70% นะฮะ ส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วยาวผักชีนะครับ ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วยาวผักชีนะครับคะน้าก็เป็นคะน้าต้นโตกวางตุ้งต้นโตนะครับ ผักที่ทานที่หมอเอให้ทานนะครับ เราทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองจำแค่นี้เกลือก็ขอให้เป็นเกลือขาวนี่แหละครับเกลือสีขาวเรานี่แหละนะครับจะเอาแบบสีดำสีชมพูนั้นไม่เอานะมันแสลงนะครับ แล้วนะฮะ แล้วผลไม้ก็ทานพอล้างปากก็คือทานแอปเปิลกับฝรั่ง 2-3 ชิ้นก็พอนะฮะเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนข้าวนะฮะสำหรับคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูถ้าอยากหายไวนะครับข้าวไม่ต้องทานนะครับถ้ายังไม่ไหวนะครับก็ให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องไรเบอรี่ข้าวกล้องข้าวเหนียวนั้นงดไปได้เลยนะครับแสลงแน่นอนนะครับหูดังแน่นอนนะครับหูดังแน่นอนนะฮะ นะครับ หลายท่านก็บอกว่าหมอเอโหดจังนะครับนะฮะ ข้าวนะให้ทานนิดเดียวนะครับให้ทานนิดเดียวใช่ครับนะฮะถ้าเราไม่มีเราไม่ได้เป็นหมอโรงรักษาคนไข้จริงนะครับ นะฮะเราก็จะไม่ทราบเทคนิคนะฮะอะไรที่ดีๆหมอเอก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับในการรักษาคนไข้จริงนะฮะไม่ให้ทานข้าวแต่เน้นทานกับข้าวให้อิ่มนะฮะไม่ได้ให้อดนะครับฟังให้ดีนะหมอย้ำว่าหมอไม่ได้ให้อดแต่เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะปลาช่อนปลาทับทิมกับผักที่หมอพูดไว้นะครับอาหารแสลงเองนะครับมันเป็นกฎธรรมชาติอย่างที่หมอพูดแล้วสำหรับคุณผู้หญิงนะครับก็ไม่แพ้กันเลยเป็นโรคเสียงดังหูเนี้ยเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็เป็นทั้ง คุณผู้ชายด้วยนะครับคุณผู้หญิงนะครับที่แต่งงานนะครับมีสามีนะมีแฟนการมีเพศสัมพันธ์กันเป็นเรื่องปกติของคนในครอบครัวนะครับไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเลยนะแต่นะครับอาหารต่างๆที่แฟนเราสามีของเราทานเข้าไปนั้นนะครับเขาก็เอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเป็นสารคัดหลั่งเวลาที่ร่วมเพศกันก็ ปล่อยเข้าไปช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราช่องตัวของคุณผู้หญิงของเราก็เก็บกักเอาไว้แล้วก็ดูดซับเข้าไปใช้นะครับมันก็ทำให้คุณผู้หญิงของเรานั้นได้รับอาหารสองทางก็คือจากที่เราทานเข้าไปเองและก็จากสามีนะฮะในกรณีนี้นะครับก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยนะครับนะฮะ นอกจากตัวอาหารแสลงเป็นปัจจัยสำคัญที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบแล้วนะครับในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่านะฮะ ตัวเชื้อโดยเฉพาะโรครูมาตอยด์ SLE นะครับ ตัวเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนะครับที่เป็นเชื้อก่อโรคที่เวลาที่เข้ามาร่างกายของเรานั้นนะครับ เชื้อโรคเหล่านี้ก็สร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิในร่างกายของเรานั้นนะครับให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นให้ร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ5ปีที่ผ่านมาเนี้ยนะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยทำให้ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะตัว <coughs> ทุกท่านเลยกับจะว่าทุกท่านเลยนะครับก็ต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์หรือติดเชื้อไวรัสโดยตรงหลายท่านบอกว่าตั้งแต่นั้นมาถึงเราจะมีเป็นอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับผ่านวัยรุ่นมาไม่นานนะครับ ร่างกายเคยแข็งแรงแต่พอ เจอไวรัสทางการแพทย์เข้าไปติดเชื้อไวรัสนะครับมันรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงหลายท่านก็ เป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับถามว่ามีผลไหมก็มีผลนะครับก็มีผลนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันผ่านไปแล้วนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราหันมาดูแลตัวเองนะครับหันมาดูแลตัวเองว่าทำไงนะครับเราจะหยุดภาวะการอักเสบภายในร่างกายได้ทำไงร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้นมานะครับ นะฮะ จากการที่นะครับจากการที่ Mor-A รักษาคนไข้มานะครับถ้าเป็นในคลินิกทำไงคุณหมอนะครับถ้าเป็นคนไข้ Mor-A นะฮะที่รักษากันได้เร็วนะครับก็คือ Mor-A ก็จะมียาแผนโบราณนะครับยาชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานะครับแล้วก็ คอร์สนี้นะครับคอร์สนี้ใช้เวลา35วันถึง40วันนะครับ นะหลายท่านเลยนะครับหลายท่านเลยเกิดจะบอกว่าทุกท่านก็ว่าได้ที่ตั้งใจรักษานะครับช่วง35วันถึง40วันที่อยู่กับหมอในคอร์สยาชุดปรับสมดุลนี้อาการจะเริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะครับเริ่มดีขึ้นเยอะเลยเสียงในหูนะก็จะเบาลงเบาลงหลายท่านเลยดีขึ้นตั้งแต่ไม่กี่วันนะครับดีขึ้นเสียงในหูเนี่ยเบาขึ้นตั้งแต่2วัน3วัน5วัน7วัน10วันนะครับ หรือเป็นหลับเป็นเดือน2เดือนก็มีนะครับอยู่ที่ ความเสื่อมโทรมของร่างกายของคนไข้นะครับแต่ถ้าตั้งใจทำนะครับยังไงมันก็ดีขึ้นแน่นอนนะครับเสียงดังในหูของเราก็จะค่อยๆเบาลงเบาลงนะครับ ยาชุดต่อไป หลังจากยาชุดปรับสมดุลก็คือยาชุดฟื้นฟูนะครับก็จะไป ฟื้นฟูร่างกายของเรานั้นแข็งแรงแข็งแรงนะครับ นะฮะในประการที่2นะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่านะครับการปรับการอยู่การกินนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับทานเฉพาะที่หมอเอบอกเท่านั้นนะครับทานเฉพาะหมอเอที่หมอเอบอกเท่านั้นนะครับก็คือกลุ่มโปรตีนที่ไม่แสลงก็คือทาน 60-70% ผักที่ไม่แสลง 30-40% นะครับ พอเราทานแบบนี้เข้าไปนะครับมันส่งผลอย่างไรกับร่างกายของเราล่ะนะครับอาหารโปรตีนพอเราทานเข้าไปเสร็จปุ๊บมันร่างกายของเราก็ย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมานะครับส่วนผักนั้นก็พอย่อยเสร็จปุ๊บก็ให้วิตามินและไฟเบอร์วิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเรานั้นจะเอากรดอะมิโนรวมกับ มารวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นสังเคราะห์สารโปรตีนขึ้นมานะครับโปรตีนสายโปรตีนที่ได้มานั้นก็จะผลิตเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันนะครับเป็นกล้ามเนื้อรวมถึง พวกเม็ดเลือดต่างๆนะครับ สิ่งที่เราปรับอาหารการกินแบบนี้นะฮะความเข้มเลือดของเรานั้นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะนอนหลับนะเราจะนอนหลับมากขึ้นอุปสรรคปัญหาใหญ่ของโรคเสียงดังหูก็คือมันนอนไม่หลับเลยนะครับนอนไม่หลับเลยเราหลับตื่นตื่นหรือ ต้องใช้ยานอนหลับบางทีใช้ยานอนหลับมันก็ยังไม่หลับนะฮะมันไม่หลับลึกเหมือนคนปกตินะครับนะแล้วมันหลับตื่นหลับตื่นหลับแล้วก็ตื่นบ่อยนะครับหรือบางทีนอนไม่หลับเลยแล้วก็ฉี่ทั้งคืนนะฮะอันนี้เป็นภาวะแบบนี้เลยนะครับพอเราปรับการกินความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเมลาโทนินของเรานั้นจะค่อยๆเพิ่มตามเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนเมลาโทนินของเราเพิ่มตามฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่ในการควบคุมการนอนหลับของเรามันจะทำให้ตัวเราเองนั้นนอนหลับมากขึ้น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 นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอนหลับได้เองตามธรรมชาตินะครับมันจะทำให้ การทำให้เสียงดังหูนั้นเราเสียงดังในหูของเรานั้นก็ค่อยเบาลงนะครับผมถึงบอกว่า ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่าเมื่อไหร่เราจะหายจากเสียงดังในหูดีขึ้นจากเสียงดังในหูก็คือเราต้องนอนหลับได้ก่อนหลับยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นตื่นมาสดชื่นแบบนี้เลยนะครับมันเป็นสูตรแบบนี้เลยนะแล้วคนไข้หมอทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับมันต้องนอนหลับได้ตื่นมาสดชื่นมากขึ้นมากขึ้นเสียงหูถึงจะเริ่มเบาลงเบาลงนะครับนะฮะ โปรตีนกับผักเราทานสัดส่วนแบบนี้นะครับส่วนแป้งน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชนะครับ Mor-A จะให้งดนะครับ Mor-A จะให้งดเลยรวมถึงไรเบอรี่ข้าวกล้องข้าวเหนียวไรเบอรี่ข้าวกล้อง Mor-A ก็จะให้งดเลยนะครับก็เพราะว่าอะไรนะฮะ การที่ เราเองนั้นทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับร่างกายของเรานั้นจะเริ่มดึงเอา ไขมันที่เป็นพลังงานสำรองที่อยู่ในร่างกายของเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนั่นเองนะครับ ไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดของเราไขมันอยู่ที่เซลล์ตับของเรานั้นนะครับมันจะค่อยๆถูกดึงออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับเมื่อกี้ตอนนี้มันล้นอยู่แล้วทำไงเราจะเอาออกไปได้ก็คือเราต้อง รู้กลไกชีวเคมีก็คือเราต้องลดแป้งน้ำตาลลดไขมันนะพวกธัญพืชเรางดลดนะฮะถ้างดได้ยิ่งดีนะครับถ้างดได้ยิ่งดีมันก็หายไวดีถ้าพอเรางดเสร็จปุ๊บนะครับร่างกายของเราก็เอาพลังงานสำรองที่อยู่ในตัวนั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานไขมันตัวของเราเริ่มลดลงลดลงลดลงกรดไหลย้อนนะไขมันที่พอกตับในเซลล์ท้องเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับ นะฮะตับก็ผลิตน้ำย่อยน้ำดีได้เต็มที่มีประสิทธิภาพในการย่อยอาหารกรดไหลย้อนเราจะเริ่มดีขึ้นแบบวันต่อวันเช่นเดียวกันนะครับแบบวันต่อวันเช่นเดียวกันนะฮะนะครับพวกไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับหลายท่านทานอยู่นะหมอเอก็ อยากจะให้งดนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านแต่ประสบการณ์ของหมอที่เล่ามานะครับมันจะแสลงนะครับมันแสลงก็งดซะนะครับนอกจากเราลดแป้งน้ำตาลแล้วนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นเผาผลาญเป็นพลังงานดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินนั้นเอามาเผาผลาญเป็นพลังงาน แล้วก็เป็น เคล็ดลับเลยนะครับว่าท่านใดนะครับที่เป็นเสียงดังในหูนะฮะไม่ยอมออกกำลังกายเสียงดังในหูนั้นจะไม่ดีขึ้นนะครับต้องออกกำลังกายนะออกกำลังกายแบบไหนล่ะ เราเองต้องค่อยๆทำนะค่อยๆทำถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะ ทำแบบ cardio เช่นการเดินค่อยๆเดินเดินเร็วปั่นจักรยานไฟฟ้าให้หัวใจมันได้เต้นตึบๆๆมากกว่า30นาทีขึ้นไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ใช้ weight training นะการยกน้ำหนักอะไรต่างๆหรือเข้ายิมนะฮะนะครับเสียงดังในหูมันถึงจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับมันต้องออกกำลังกายนะอาหารแสลงคำนึงแล้วก็ไม่กินนะครับเน้นทานกับข้าวแล้วเราก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยนะครับเท่าที่ร่างกายของเราไหวก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเสียงดังในหูมันจะ ค่อยๆหายไปนะครับค่อยๆหายไปนะฮะนะครับสิ่งที่มันยากสำหรับคนที่เป็นเสียงดังหูก็คือในเรื่องของวินัยนะครับวินัยหรือการเริ่มต้นทำตามแนวทางที่ Mor-A บอกปรับอาหารการกินออกกำลังกายนะครับหรือท่านใดมีความพร้อมอยากให้หายไวอยากให้หมอดูแลก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะหมอถึงยืนยันทุกไลฟ์เลยนะครับว่าโรคเสียงดังในหูนั้นมันเป็นโรคเส้นผมบางภูเขามันหายได้รักษาได้นะครับแต่เราเองต้องมีวินัยนะครับ ปรึกษาหมอครั้งแรกหมอก็จะถามว่าได้ฟังไลฟ์หมอไหมนะครับสามารถทำตามแนวทางของหมอได้ไหมนะครับเราไม่สามารถที่จะทานยาแม้แต่ว่ายาสมุนไพรนะครับเราไม่สามารถทานยาปุ๊บแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วมันจะหาย ได้อย่าง 100% เลยนะครับทานยาสมุนไพรเข้าไปมันดีขึ้นแต่นะครับมันจะยังไม่ครบองค์ประกอบของการรักษานะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่านะฮะเสียงดังในหูนั้นสุดท้ายแล้วจุดจบก็คือเนื้องอกในสมองและก็ตัวมะเร็งสมองนะครับอยู่ที่ว่า มันจะเป็นแบบไหนหรือโรคอื่นๆตามมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะก็อยากฝากทุกท่านไว้แล้วก็หวังว่าไลฟ์นี้ก็คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เป็นโรคเสียงดังหูอย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับอย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวังหมดกำลังใจนะฮะเราลงมือทำลงมือดูแลตัวเองนะครับนะฮะก็หวังว่าไลฟ์นี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานนะฮะพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ